สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube นะฮะแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID Line ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับแน่นอนครับว่าเราจะมีโปรแกรมในศึกคาราบาวครับรอบที่ 3 วันพุธที่ 22 กันยายนนะครับ เวลา 01:45 ตามเวลาประเทศไทยนะครับโปรแกรมนัดนี้เป็นบอลถ้วยแล้วก็ได้เจอกับเวสต์แฮมอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้แมนยูเป็นเจ้าบ้านนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์แฮมนะฮะย้ำนะครับว่าเป็นถ้วยคาราบาวครับเกมกลางสัปดาห์นะครับหลังจากที่เจอกันมาแล้วในลีกนะครับโปรแกรมในลีกแล้วก็ แมนยูบุกไปเอาชนะเวสต์แฮมได้2-1ด้วยกันนะครับ ซึ่งเกมวันนี้เรื่องของความฟิตของนักเตะเนี่ยก็แน่นอนครับว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งเท่านั้นเองนะครับหรือว่าพุ่งตรงก็คือเป็นการ rotation นะครับนักเตะบางรายที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสหรือว่าเป็นพวกผู้เล่นดาวรุ่งก็จะได้รับโอกาสในเกมนัดนี้นะครับนะ ส่วนเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านัดนี้แมนยูอย่างที่บอกกันไปครับก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่งอย่างเช่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย ก็อาจจะมีการเปลี่ยนจากเดวิด เดกาเป็นดีนเฮนเดอร์สันนะครับในเกมนัดนี้หลังจากที่ดีโน่ของเราเนี่ยติดโควิด -19 ในช่วง pre-season ซึ่งได้มีโอกาสลงเล่นในชุดเกม U23 มาแล้วนะครับในช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ความฟิตเนี่ยก็น่าจะ 100% แล้วด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดทัพอื่นนะครับอย่างเช่นแนวรุกเนี่ยนะครับกองหน้าตัวเป้าซึ่งคาดว่าน่าจะมีการพักคริสเตียโนโรนัลโดในเกมวันนี้ครับแล้วก็ส่งอองโตนี่มาร์เซียลเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนนะครับ ส่วนแนวรุกที่สนับสนุนในเรื่องของการทำประตูของมาร์เซียลเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทางจาดอนซานโชนะครับลินการ์ดฮวนมาต้า นะก็ประมาณนี้นี่คือแนวรุก3คนนะครับที่เป็นตัวรุกตัวทำเกมนะครับแล้วก็รองลงมาเนี่ยนะครับก็ น่าจะเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกยืนคู่กับเนมายามาติดนะครับเป็นกองกลางคู่กันแล้วก็แนวรับเนี่ยเชื่อกันว่าน่าจะเป็นในส่วนของทางลุคชอแฮร์รี่แม็กไกวร์เดนเลิฟแล้วก็ดิอาโกดัลโลนะครับส่วนผู้รักษาประตูก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการคาดการณ์11ตัวจริงนะครับที่น่าจะออกมาในระบบแบบเดิม 4-2-3-1 แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะเยอะพอสมควรนะครับในเกมดังกล่าวที่แน่เนี่ยที่มีการการันตีแน่ๆเรื่องของการลงเล่นตัวจริงเนี่ยน่าจะเป็นในรายของเจสซี่ลินการ์ดครับที่โอเล่ได้ออกมาพูดหลังเกมอยู่แล้วว่าเกมกลางสัปดาห์จะเป็นเกมของลินการ์ดนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจเพิ่มเติมด้วย ส่วนบรรดาดาวรุ่งที่มีลุ้นลงสนามเนี่ยก็น่าจะหนีไม่พ้นในส่วนของแอนโทนี อิลองกานะครับแล้วก็พวกคาริมาเมบรีนะครับในรายของโชล่าโชเรทิเล่นะครับหรือว่าอาวาโรเฟอร์นันเดสนะฮะรวมทั้งเทเดนเมนจี้ซึ่งดาวรุ่ง 4-5 รายนี้ครับในชุดเยาวชนในเกมที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าผลงานโดดเด่นเช่นเดียวกันด้วยก็มีโอกาสโดนผลักดันขึ้นมาเหมือนกันหรือว่าเป็นตัวเลือกเช่นเดียวกันแล้วก็ก่อนหน้านั้นเราน่าจะได้เห็นภาพการฝึกซ้อมเนี่ยก็จะเห็นพวกบรรดาดาวรุ่ง 4-5 รายที่ผมว่ามาเนี่ยขึ้นไปร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่จะเป็นส่วนใหญ่อีกด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของแกรี่เนวิลครับตำนานแบ็คขวาของ Manchester United เนี่ยออกมายืนยันว่าเจสซี่ลินการ์ดที่ตอนนี้ทำผลงานเข้าตาในเกมพบกับเวสต์แฮมโดยที่ลงมาเป็นฮีโร่ยิงประตูขึ้นนำ 2-1 ได้แล้วก็ช่วยทีมเก็บ3แต้มได้เนี่ยน่าจะได้รับโอกาสเยอะกว่านี้หน่อยนะครับราวๆสัก40จนถึง45นัดต่อซีซั่นก็ยังดีนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้เห็นอย่างชัดเจนครับว่าการการันตีโอกาสการลงสนามแบบต่อเนื่องเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องยากแล้วก็ยังคงยืนยันคำเดิมครับว่าถ้าเกิดลินการ์ดต้องการโอกาสแบบสม่ำเสมอเนี่ยควรที่จะย้ายออกจาก Manchester United เพื่อไปหาอนาคตที่ดีกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งที่เนวิลเนี่ยให้สัมภาษณ์มาแล้วก็จริงๆมีเพิ่มเติมด้วยนะว่าจริงๆเนี่ยลินการ์ดเนี่ยเมื่อ 3-4 วันก่อนเนี่ยโดนด่าเละเลยนะครับแต่ว่าเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับในการเรียกความมั่นใจกลับมาได้อีกครั้งนะครับแล้วก็เรียกเสียงกำลังใจจากแฟนบอลได้อีกครั้งครับนะ แล้วก็นอกจากนี้ครับลินการ์ดเนี่ยก็ได้ออกมาโต้เกี่ยวกับเรื่องของคำวิพากษ์วิจารณ์ของไมเคิลโอเว่นนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของการที่ลินการ์ดยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้แสดงความดีใจแบบสุดเหวี่ยงสักเท่าไหร่ซึ่งลินการ์ดบอกว่าก็ทำยังไงได้ครับเพราะว่าตอนไปอยู่ทางเวสต์แฮมเนี่ย ในระหว่างการยืมตัวเนี่ยเวสต์แฮมต้อนรับอย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับตัวเขาแล้วก็สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยก็คือเป็นการตอบแทนต่อแฟนบอลของเวสต์แฮมด้วยนะครับก็คือยิงไปแล้วก็ดีใจไม่มากมายเกินไปเกินความจำเป็นนะครับนี่คือมุมมองของทางลินการ์ดที่มีการออกมาตอบโต้เกี่ยวกับเรื่องของการทำประตูได้แล้วก็แสดงความดีใจนะครับ ส่วนเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันหน่อยนะครับย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ สปอร์ตครับสื่อดังของสเปนออกมาระบุว่าจริงๆเนี่ยยูเวนตุสเนี่ยเคยมีการเสนอขายคริสเตียโนโรนัลโดให้กับทางแอตมาดริดนะครับในช่วงเดือนสุดท้ายก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยจะปิดตัวลงนะครับโดยมีการเริ่มการเจรจาไปแล้วตั้งแต่วันที่15สิงหาคมครับซึ่งการย้ายในช่วงเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยปัจจัยหลักที่ดีลเนี้ยมันก็ล่มไปก็คือเรื่องของทางที่แอตมาดริดเนี่ยไม่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับโรนัลโดนี่เองนะครับมันก็เลยทำให้ต่อมาเนี่ยยูเว่ก็มาเสนอขายให้กับ Manchester United ครับซึ่งแมนยูก็พร้อมจ่ายอยู่แล้วนะครับในเรื่องของค่าเหนื่อยในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะดึงคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาอยู่แล้วถ้าเกิดโรนัลโดต้องการนะครับก็เลยเป็นดีลที่เกิดขึ้นกันไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะนี่คือรายงานจากสปอร์ตครับสื่อดังของสเปนที่มีการรายงานย้อนหลังกันไปในตอนซัมเมอร์ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของเดียโกดาโลครับตอนนี้มีรายงานกันออกมาครับว่าทางบอร์ดของทางโรม่าเนี่ยเตรียมจัดการดีลให้กับโชเซ่ มูรินโญ่ครับในช่วงมกราคมนะฮะแล้วก็เล็งที่จะมีการดึงตัวเดียโกดาโลมาใช้งานนะครับในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับหรือว่าช่วงกลางซีซั่นเป็นต้นไปนั่นแหละหลังจากที่เดียโกดาโลมีประสบการณ์กับลีกอิตาลีมาอยู่แล้วบ้างกับการยืมตัวกับเอซีมิลานนะครับแต่ว่ารอบเนี้ยจะมาอยู่กับโชเซ่ มูรินโญ่ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าแล้วก็มาอยู่กับทางโรม่าแทนนะครับก็รอการตัดสินใจของแข้งรายนี้ด้วยนะครับ ในรายของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอินเตอร์มิลานก่อนหน้านั้นครับแต่ว่ามันก็มีรายงานที่ขัดแย้งกันนะบางสื่อบอกว่าอินเตอร์มิลานเตรียมดึงดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะครับแต่บางสื่อจากลีกอิตาลีบอกว่าอินเตอร์มิลานไม่เต็มใจจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับแมนยูในการคว้าตัวดอนนี่ฟานเดอร์เบกครับก็คือเรื่องของปัญหาการเงินนั่นแหละทำให้อินเตอร์มิลานไม่สามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้ตามที่เป็นข่าวได้นะครับเหมือนกับกระแสข่าวบางกระแสเล่นกันออกมานั่นแหละก็เรื่องนี้น่าจะ ต้องรอดูกันยาวๆนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนแต่ว่ามีโอกาสย้ายอยู่แล้วนะครับสำหรับดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับดูกรณีตัวอย่างในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นต้นนะครับที่เอเย่นออกมาการันตีเองนะครับ ส่วนในเรื่องของฟองเคเซนเย่ครับมีรายงานกันออกมาว่า Manchester United วางแผนที่จะคว้าตัวฟองเคเซนเย่กองกลางไอวอรี่โคสต์ของเอซีมิลานครับหากที่ทางแมนยูเนี่ยมีการปล่อยตัวป็อกบาเนี่ยออกจากทีมหลังจากจบซีซั่นซึ่งในรายของป็อกบาเนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะแยะอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับว่าป็อกบาเนี่ยมีเรื่องของความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตสัญญาไม่คืบหน้ามีโอกาสที่จะเสียไปแบบฟรีๆเหมือนกันนะครับทีเนี้ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกันที่แมนยูเนี่ยจะไปหากองกลางเข้ามาใหม่เข้ามาทดแทนนะครับซึ่งเราได้เห็นลิสต์รายชื่อเยอะแยะมากมายในรายของดิแคนไรท์อย่างเงี้ยนะครับก็มีข่าวแล้วก็อีกหลายคนแต่ว่า มันก็ต้องมีหลายๆทางเลือกเพิ่มเติมอีกก็คือฟองคิเซนเย่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์ที่น่าสนใจที่แมนยูกำลังติดตามสถานการณ์เช่นเดียวกันด้วยนะครับก็รอติดตามดูนะครับนักเตะรายนี้ก็ถือว่าน่าสนใจผลงานดีกับทางเอซีมิลานแล้วก็สม่ำเสมอกับทางลีกอิตาลีมาอย่างยาวนานอยู่แล้วนะครับนะแฟนผีก็มีการกล่าวเชียร์เหมือนกันว่าอยากได้นะครับ ส่วนในเรื่องของบาร์เซโลนาครับเชื่อกันว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจของบาร์เซโลนาดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็มีโอกาสครับที่บาร์เซโลนาเตรียมวางแผนนะครับในเรื่องของการเซ็นดีล3ดีลหลักนะฮะในช่วงตลาดรอบหน้าโดย list รายชื่อเนี่ยก็มีเออร์ลิง เบลฮาแลนด์นะครับหนึ่งเลยนะฮะซึ่งเป็นเป้าหมายของแมนยูด้วยนะครับที่บาร์เซโลนาต้องการแล้วก็รายที่2เนี่ยก็คือปอล ป็อกบาของแมนยูเรานะฮะซึ่งป็อกบาเนี่ยน่าจะเป็นการเซ็นฟรีแต่ว่าค่าเหนื่อยก็มหาศาลเหมือนกันนะครับ ส่วนรายที่3เนี่ยก็คือดานี่โอโมนะครับของทางเอเบไลซิกนะครับโดยใน2รายอย่างฮาแลนด์แล้วก็ดานี่โอโมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของแมนยูที่ บาร์ซ่าอาจต้องแย่งชิงกับแมนยูด้วยนะครับแต่ว่าในรายของปอกบาเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันว่าแมนยูจะรั้งตัวปอกบาอยู่ต่อไปได้หรือเปล่าถ้า รั้งอยู่ต่อไปไม่ได้ก็อาจจะเสร็จบาร์ซ่าหรือทางเปเชหรือทางเรอัล มาดริดนะครับที่มีข่าวอย่างหนักเหมือนกันรวมทั้งยูเว่ด้วยนะครับ ส่วนนักเตะอย่างนิโคลัส เดราคุสนะฮะมิดฟิลด์สัญชาติอุรุกวัยนะครับเพื่อนร่วมชาติของเอดิสันคาวานี่ ซึ่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราน่าจะได้ยินข่าวมาอยู่แล้วนะครับว่าคาวานี่เนี่ยเหมือนกับมีการแอบแนะนำว่าให้ทีมเนี่ยไปซื้อตัวเดราคุสเข้ามานะครับถือว่าเป็นนักเตะชั้นดีอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ผลงานสม่ำเสมอกับทางลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับไม่ใช่ Manchester United ทีมเดียวนะครับที่ให้ความสนใจเดราคุสนะฮะว่ากันว่ายังมีเซบีย่าแล้วก็แอตมาดริดที่เตรียมเปิดศึกนอกสนามกับแมนยูเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้ด้วยนะครับแต่ว่าข่าวเนี้ยผมมองว่าระหว่างเดราคุสกับแมนยูเนี่ยน่าเป็นข่าว gossip จ๋าไปเลยนะครับเพราะว่าข่าวมาแป๊บเดียวแล้วก็หายยาวๆเลยฮะไม่มีข่าวอีกแล้วเพิ่งมามีข่าวม่อมก็ตอนนี้แหละว่าเซบีย่าแอตมาดริดเตรียมเปิดศึกกับแมนยูในการคว้าตัวแข้งรายนี้นะครับก็โอเคประมาณนี้ครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ